ดาด้าแม่มณีจันทร์ว่าที่เจ้าสาว ดาราเด็กที่รับบทมณีจันทร์ในตอนเด็กๆค่ะ เรียกได้ว่าโตขึ้นมาสวยจริงๆค่ะสำหรับน้องดาด้าดาราเด็กสุดน่ารักที่โด่งดังจากบทบาทมณีจันทร์ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งบอกว่าเธอเนี่ยความสวยไม่เบาเลยละค่ะ ดีกรีเองก็ไม่ธรรมดาเป็นถึงนักเรียนกฎหมาย ลูกครึ่งไทยอังกฤษด้วย ซึ่งคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นชาวไทยส่วนคุณพ่อเป็นอังกฤษค่ะ โดยเธอเข้าสู่วงการตั้งแต่เด็กๆกันเลยทีเดียวค่ะ กับล่าสุดนะคะที่เธอออกมาประกาศข่าวดีค่ะ เมื่อแฟนหนุ่มจัดเซอร์ไพรส์มอบแหวนมั่นแทนใจให้กับสาวดาด้าโดยเจ้าตัวนั้นเผยนะคะว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเก็บความทรงจำค่ะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายที่สนับสนุนให้เกิดเรื่องราวที่ดีขึ้นที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณคุณหมอการที่กล้าแอบโทรไปขอพ่อกับแม่หนู น่ารักมากๆ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณที่ดูแลหัวใจกัน จากตอนแรกตอนนี้จากพี่เป็นแฟนแล้วกลายเป็นคู่ชีวิต มันดีมากๆ พี่สนใจและแคร์หนูแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยไม่เคยมองข้ามทำให้หนูได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากขอ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางทีมงานต้องขอแสดงความดีใจกับทั้งคู่ด้วยค่ะ